วันนี้เนี่ยสัญญาณตายใกล้ถึงหรือยัง
ค่ะ
ผมพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้ากองทัพไทยสามารถ consolidate ที่เนินสามห้าศูนย์เหนือปราสาทตาควายได้ชักธงตรงนั้นได้เมื่อไหร่ แล้วเผยแพร่ข่าวสารนี้ออกไป ฮุนเซนอยู่ยากเพราะว่าถ้าถ้าพี่บุ๋ม
โอ้แต่สามห้าศูนย์
พี่เบิร์ตจะจำได้นะว่าฮุนเซนประกาศก่อนหน้า ยี่สิบสี่ กรกฎาคมมิถุนาก็ประกาศเลยว่า ช่องบกช่องอานม้าตาเมือนทมตาควายจะไปขึ้นศาลโลก
อืม อืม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 
นะ ถ้าถ้าจำกันได้นะครับ
ค่ะ
ห้าจุดแต่ผมจะนึกตอนนี้นึกเร็วๆเนี่ยได้สี่จุดอ้อมีมีสามเหลี่ยมมรกต นะ ปัญหาก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย เราจะไปเจอกันที่ศาลโลก
ค่ะ
วันนี้ไอ้ไอ้สามช่องเนี่ยมันสี่ช่องเนี่ยมันไปเรียบร้อยแล้วเรายึดแบบแน่นหนา
ค่ะ
ยิ่งช่องอานม้าวันนี้เราได้เดินหกเจ็ดเจ็ดมาแล้วมันมันเป็นภูมิประเทศสูงข่มที่ป้องกันไม่ให้อานม้า สั่นไหว
อืม
นะครับเหลือแต่เนินสามห้าศูนย์ถ้าเราจัดการบรรดาไอ้ไอ้ซอกรูซอกหลืบต่างๆได้เมื่อไหร่ แบบเคลียร์แบบชัดเจน โฆษณาเรื่องนี้ข่าวเรื่องนี้กระแทกย้ำๆเนี่ยนะครับ คนกัมพูชามันรับไม่ได้เพราะว่าเขาเคยมากราบไหว้กันที่ไอ้ปราสาทตาควายวันอันเนี้ย
อืม
นะครับถ้าตาควายเสียให้เราเมื่อไหร่เก้าอี้ฮุนเซนหักได้แน่นอน นี่นี่ในมุมของผมนะครับเพราะว่าสำหรับคนกัมพูชาแล้วเนี่ยการเสียดินแดนเนี่ยเป็นเรื่องเซนซิทีฟมาก
อืม อืม
เป็นเรื่องอะไรที่รับไม่ได้เลยยิ่งยิ่งเป็นเป็นปราสาทตาควายนะครับยิ่งเป็นปราสาทตาควายวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาของเราก็คือว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือทำ ไอ โอ นะของภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยกันหน่ำไม่ค่อยไปในทิศทางเดียวกันเหมือนผมพูดกับพี่บุ๋มวันนี้ผมเคยมาพูดที่เนี่ย วันนี้เราการทำ ไอ โอ การประชาสัมพันธ์การทำปฏิบัติการจิตวิทยาของเราเนี่ย ไม่ไปในทางเดียวกันพูดไม่ค่อยเหมือนกัน
เซเวสเพิ่งพูดเมื่อคืน
นะครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยว
เรา เราเป็นอย่างนี้จริงๆผมพูดเรื่องนี้มาเป็นเป็นเดือนเดือนตั้งแต่มิถุนายนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทุกช่องที่เชิญผมไปผมพูดเรื่องนี้ว่าวันนี้เนี่ยเราการประชาสัมพันธ์ผมเสียดายว่ากรมประชาสัมพันธ์นี่คนกลับไปชื่อกรมสนากรมโฆษณาการเหมือนเดิมคือ คุณทำอะไรอ่ะคุณไม่มีไม่มีทีมที่จะนำเสนอข่าวเลยวันนี้ผมก็เสียดายว่าแต่ก่อนหน้านี้เราเคยมีหน่วยงานที่ทำเรื่องพวกนี้นะไอ้หน่วยงานพวกนี้เนี่ย เออมันถูกใครยุบไปวะ <laughs> นะมัน
ส่วนส่วนมากอ่ะคนก็จะถอดคำแถลงจากกองทัพ แล้วก็มาแปะในเพจกันซึ่งมันก็ยังดูกรมประชาสัมพันธ์ยังทำแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่
แต่มันดูไม่ไม่ทรงพลังอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมมันยังไม่ทรงพลังพอที่จะเหมือนแบบมีคนมานั่งประกาศเหมือนเจ๊มาลีที่แบบเป็นหนึ่งเดียวคำพูดอันเดียวกันทุกคนเงี้ย
ใช่ไม่ไม่เอาเอาง่ายๆพี่บุ๋ม วันที่เจ็ดธันวาคม
เดี๋ยวไม่อยากพูดถึงมาลีเลย
เจ็ดธันวาคมนะ
ค่ะ
เขายิงคนของเรา
อืม
ปั้งวันที่แปดเช้าเขายิง เอ็ม ยี่สิบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงมา คุณมาลีที่พี่บุ๋มพูดเนี่ยเขาแถลงข่าวภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุการณ์
อืม
ฮุนเซนก็มาเป็นทอดเลยโอ้โหมึงเตรียมกันดีมากเลยคือถ้าบอกว่าไม่เป็นพล็อตผมไม่เชื่อ
อ่ะ
นี่คือสิ่งที่เขา
ทำ
วางแผนล่วงหน้าที่จะต้องทำนะ
อันนี้เรื่องเรื่องที่ยอมรับ
วันนี้เนี่ย
ไทยเรายังไม่มี
ประเทศไทยเราทำอะไรไปเนี่ยนะกว่าจะมาแถลงข่าวกว่าจะมาเป็นอะไรเนี่ย ต้องให้ผู้ให้ผู้สื่อข่าวไปไปขุดไปเจาะกันเอาเองนี่นี่พูดตรงๆนะ
เออ
ผมไม่รู้จะตำหนิใครแหละ
เออ
แต่ต้องไปขุดไปเจาะแล้วเสร็จแล้วก็รู้มาไม่เหมือนกัน
เออ
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีจุดอ่อนถูกต้องนี่เราพูด
แล้วก็ต่างคนต่างนำเสนออ่า
พูดกันตรงๆพูดต่อหน้า <laughs> เสเบิร์ดนี่แหละในฐานะนายทหารนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ เซเบิร์ตเองก็กังวลเรื่องนี้เรื่องของข่าวสารที่ไปคนละทิศคนละทางนี่คือสิ่งที่เราคุยกันเมื่อคืน
ครับ
ถูกไหมคะว่าการนำเสนอเนี่ยไม่อยากจะให้ไปคนละทิศคนละทางแต่ปัญหาคือก็หลายหน่วยงานเหลือเกินขนาดทหารเองนั่งแถลงข่าวยังต้องมานั่งกันสี่ห้าคนเรียงกันอยู่เลยนะคะเราก็อยากจะได้แบบที่มันปั้ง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 จากจุดเดียวเลยแล้วก็แถลงอยู่ตลอดว่าตอนนี้อัปเดตยังไงอะไรยังไง ในในมุมของผู้สื่อข่าวและประชาชนคนไทยเราอยากได้อย่างนั้นแต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามเสเบิร์ตด้วยก็คือเรื่องของ การจ้างทหารรับจ้าง มีจริงใช่ไหมและทางไทยเตรียมรับมืออย่างไรคะ
คำถามนี้ ก็ตอบเลยไปถึงอาวุธที่ที่เราเห็นภาพด้วยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มีจริงตามภาพข่าวที่เห็น
อืม
อันนี้ก็ไม่ปฏิเสธ นะครับแต่การสืบสภาพต่อไปว่า มาอย่างไร
อืม
เป็นทางการหรือทางลับเนี่ยมันอยู่ในระหว่างที่ทำการสอบสวนนะครับแล้วก็สอบถามด้วย แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับว่า อาวุธที่ทันสมัยที่มีอยู่ในปัจจุบันที่เราเห็นของเขมรใช้เนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะทำลาย ทหารไทยได้ อย่างอย่างเห็นเป็นผลเลย เป็นเป็นเคสเป็นศูนย์ความหมายคือที่เราเห็นบนเนินหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยคืออาวุธนำวิถียิงรถถัง
หรือ หรือเขาใช้ไม่เป็น
นั่นนะครับผมกำลังจะนำไปสู่ว่า
โอ้
เราไม่ได้สูญเสียตรงส่วนนั้นเลยนะนั่นหมายความว่าหนึ่ง ขีดความสามารถของกำลังพล
ค่ะ
ที่แตกต่างกันนะครับระบบการฝึกที่แตกต่างกันหมายรวมถึงความฝืดในสนามรบเช่นอาจจะมีคนใช้เป็น
อืม
แต่สูญเสียไปแล้ว
อ่า
ไม่มีใครแทนระบบการฝึกไม่ไม่เหมือนกับฝั่ง
ตุยไปตุยไปแล้ว
ของไทย
อ่า
นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า มันมีข้อสังเกตว่าเอ้ยแสดงว่าประสิทธิภาพของการใช้อาวุธเนี่ย ไม่มีสำหรับกำลังพลเขา แล้วทำนำมาซึ่งการยิงที่ไร้วินัย
ครับ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยิงเข้ามาเนี่ย มากมากกว่า ห้าพัน นัด
อืม
แล้วผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นหมื่นนัดแล้ว
ซึ่งไม่เห็นความเสียหายที่พึงจะเป็น
ไม่เห็นความเสียหายที่พึงจะเป็นคืออาจแค่ยิงแล้วโหนวกหูเฉยๆ
ครับ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าความเสียหายเนี่ยไปตกที่ประชาชน
ครับ
ประชาชนเราได้รับความเดือดร้อน